สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างตลาดเด้มื้อนี้ คิดอยากอาหารบ้านเราแหมพี่น้อง ก็เลยขี่รถหาเลาะตลาดในเมืองสารคามนี่ล่ะ มาพ้อตลาดอยู่ขามเรียงบัดนี้ เป็นใด จักฮวกจักปลา เบิ่งแหน่พี่น้อง เพิ่นไปหามาแต่ไสเอ้า มันมีอยู่บ่ซุมื้อนี้ฮวก ฮวก กบ เขียดจั่งซี้แหมพี่น้อง เพิ่นไปหามาแต่ไสเอ้า รึเพิ่นเลี้ยงหรือจั่งใด คิดอยากหมกฮวกบัดนี้ คิดฮอดแม่คัก เฮ็ดเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นแต่คิดอยาก โอ้ย คิดอยากหมกฮวกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีอยู่เดะฮวก มันพอหาซื้อได้อยู่อยู่ตลาด แต่เจ้าของเอาไปแล้วเจ้าของสิได้นั่งเบิ่งซื่อซื่อนั่นนะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะ เฮ็ดแล้วก็ย้านกินบ่ได้บาดนี้ ซื้อไปก็สิเสียเงินถิ้ม ก็เลย โอ้ย หาซื้อแนวเจ้าของเฮ็ดเป็นดีกว่า ปลา ไก่ อยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยากกิน อั่น หมกฮวก หมกเขียดอีนาน้อยจั่งซี้แหม เบิ่งแหน่หมูเห็ดเป็ดไก่มีซุแนวซุอย่างเอาโลด ของกินเล่นของทานเล่นก็หลายคัก ผักจั่งซี้กำละห้าบาทสิบบาทหนึ่งเดะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกเองขายเอง มันเป็นตลาดชุมชนแหมค่ะ เพิ่นบ่ได้มี อั่น เก็บค่าเช่าที่ค่าหยังเนาะ เพิ่นมาอาศัยพื้นที่วัดแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้วัด ประมาณนี้ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดเดะ ผักจั่งซี้จนออนซอน ขายกำละห้าบาทสิบบาท บัดนี้ก็เลยย่างมาพ้อยาย เลาขายซุปต่างต่างแหมพี่น้อง ซุปบ่แม่นว่าซุปอาหารฝรั่งเดะ ซุปบักมี่ ซุปหน่อไม้ ซุปบักเขือจั่งซี้แหม ก็เลยอุดหนุนเลา ซื้อซุป อั่น ซุปเห็ด เอ้อ ให้เลาซุปเห็ดให้ แซ่บอยู่เดะพี่น้อง เลาเฮ็ดดีดี มันมีเสียงเพลงเข้ามารบกวนแหม ก็เลยพากย์เอาดีกว่า ปกติ อั่น สิบ่ค่อยพากย์เอาเดะ แต่มื้อนี้รู้สึกอยากพากย์ เทิงมีเวลาว่างบ่ล่ะค่ะ ก็เลยบรรยายให้ฟังเนาะ เลาเฮ็ดแซ่บแซ่บซุป ซุป อั่น ซุปเห็ด ซื้อนำเลามาซุปเห็ด มื้อหลังสิไปอุดหนุนเลาอีกอยู่พี่น้อง เลาตั้งร้านไว้มีซุแนวอย่าง ซุปบักเขือ ซุปเห็ด ซุปหน่อไม้ โอ้ เป็นแนวอะ เป็นอาหาร เป็นแนวกินที่เจ้าของมักพอดีเลย มื้อหลังสิมาสัมภาษณ์เลาใหม่ดอก มื้อนี้ อั่น เป็นหมอลำหลายก็เลยพากย์เอาเนาะพี่น้อง